สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบนนะ เป็นสูตรเด่นบนระยะยาวนะคะ เดินทั้งหมด เออสามตัวนะคะ เดินดีมาได้หนึ่งถึงสองตัว ยังไม่มีมาสามตัวนะคะ มาหนึ่งตัวเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตัวสูตรนะคะที่อาจารย์จะนำมาคำนวณให้ เอฟ ซี ได้ชมกันก็คือใช้ร้อยนะคะ ครั้งที่สองนะ แต่ว่าต้องย้อนหนึ่งงวดนะคะ แล้วก็บวกกับสองคงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ทำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เราจะทำให้ออกแบบอย่าง เก้าเจ็ดเก้า แบบนี้นะ ที่จะเป็นตัวอย่างนะคะ เก้าเจ็ดเก้า นะคะ ปกติทั่วไปนะคะ เราจะย้อนไปหนึ่งงวด ก็คือใช้งวดที่ออกของงวดที่ออก ห้าเก้าสี่ ใช่ไหม พอเราเราทำได้แล้วมันก็จะมาออกที่ เก้าเจ็ดเก้า แต่สำหรับสูตรนี้นะคะ ย้อนไป ห้าเก้าสี่ ไม่พอนะ ต้องย้อนไปอีกหนึ่ง หนึ่งงวดนะคะ ก็คือย้อนงวดนั่นเองนะคะ เราจะต้องเริ่มตั้งแต่ สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วเราก็ไล่ สี่หนึ่งศูนย์ มานะคะ ตัวแรกเลย เอามาจดไว้ตรงนี้ อันที่หนึ่งนะ สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ เราย้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไล่เลยนะคะ เป็น หกสี่แปด นะ ขยับขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ หกสี่แปด นะ แล้วก็ ขยับมาเป็น เก้าสามหนึ่ง นะคะ พอ หกสี่แปด แล้วจะเป็น เก้าสามหนึ่ง นะ แล้วเราก็ขยับขึ้นไปนะคะ งวดที่สี่นี่ ก็เป็น สี่ห้าสี่ นะคะ อาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้นะ สี่ห้าสี่ นะคะ จาก สี่ห้าสี่ เหยียบขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น สามสามศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ สามสามศูนย์ งวดที่หกนะคะ เราก็เหยียบขึ้นไปนะคะ เป็น เลข เก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็มาจดไว้ก่อนนะคะ ก็คือ เก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ นี่ เก้าศูนย์ศูนย์ อันนี้ทำการย้อนให้แล้วนะคะ หนึ่งงวด เราไล่ไปแล้วนะคะ แล้วก็มา ห้าศูนย์เก้า นะคะ เขียนไว้นี้ ห้าศูนย์เก้า ต่อไปงวดที่แปดนะคะงวดที่แปด พอห้าศูนย์เก้าแล้วก็มาเป็น แปดศูนย์เก้านะคะแปดศูนย์เก้าแล้วแล้วย้อนมาอีกใบนึงก็เป็นเจ็ดสองเจ็ดนะ แปดศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดสองเจ็ดนี่ค่ะ จากเจ็ดสองเจ็ดนะคะท่านผู้ชมก็มาเจ็ดหกสามแล้วก็ไล่มาเป็นเจ็ดสี่เจ็ดนะ เจ็ดหกสามนะคะแล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดอย่างนี้นะคะ ต่อมาจากเจ็ดสี่เจ็ดนะแล้วก็มาเป็นสามหกสี่นะแล้วก็ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกนะ สามหกสี่นะคะแล้วก็ศูนย์หนึ่งหก แล้วต่อมาก็จะเป็น เก้าเจ็ดห้านะคะ อย่างนี้เก้าเจ็ดห้า แล้วก็งวดที่เราจะใช้จริงๆก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งนะตามนี้เลยนะ ปกตินะเราจะทำงวดต่อไปเราจะต้องใช้ห้าเจ็ดเก้าตรงนี้นะ อันนี้มันเก้าเจ็ดห้านะคะแล้ว ปกติเราจะใช้ห้าเจ็ดเก้าตัวนี้นะ อาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้นะด้วยดินสอนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งห้าเจ็ดเก้า ถ้าหากสูตรนี้เดินต่อนะคะตัวเลขต่อไปในงวดที่สิบหกเราจะใช้ที่ ห้า เจ็ดแล้วก็เก้าอ่าเอามาบวกกับสองคงที่มันจะเป็นงวดต่อไปนะคะ ต่อจากงวดที่เราจะใช้วันที่สิบหกสิงหา สิงหาแล้วก็วันที่หนึ่งกันยาเราจะใช้ตัวนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ยังไปไม่ถึงนะเราก็จะเอาตรงแค่ตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้ทำให้ล่วงหน้าเพราะว่าเลขมันออกมาที่ตัวนี้แล้วห้าเจ็ดเก้านะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราย้อนไปงวดหนึ่งเราก็จะใช้ที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งก็เอามาเขียนไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราไล่เลยนะคะ จะได้นี่ค่ะแล้วพอเราได้เราไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราไล่ย้อนเรียบร้อยแล้วเราก็เอาสี่นะคะตัวที่เป็นหลักร้อยย้อนงวดมาบวกกับสองคงที่สี่กับสองก็ได้หกแบบนี้นะหกเจ็ดแปดออกเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยก็จะเข้าที่เลขเจ็ดนะในแนวทางของหลักสิบนะคะมาได้ทุกตัวนะหลักสิบ ร้อยสิบหน่วยเดินเดินร้อยสิบหน่วยเลยนะสำหรับสูตรนี้ เขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะมีจะเป็นร้อยสิบหน่วยนะคะ นั้นก็ของงวดที่สองเราเอาหกกับสองบวกกันเป็นแปดเก้าศูนย์ออกศูนย์หกสามนะคะ งวดที่สามเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะได้หนึ่งสองสามก็สามเก้าห้าแล้วเข้าที่เลขสามงวดที่สี่สี่กับสองบวกกันเป็นหกเจ็ดแปดก็ออกหกศูนย์สามเนี่ย งวดที่ห้าสามกับสองบวกกันเป็นห้าหกเจ็ดออกหกสองหกเข้าที่เลขหก งวดที่หกเก้ากับสองเป็นสิบเอ็ดนะหนึ่งสองสามออกสี่แปดหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่ง งวดที่เจ็ดห้ากับสองนะคะบวกกันเป็นเจ็ดแปดเก้านะคะออกห้าเก้าแปดอันนี้เข้าสองตัวนะคะ ต่อไปงวดที่แปดนะคะ มีเข้าสองตัวนะเดี๋ยวอาจารย์ถ้าเข้าสองตัวเดี๋ยวติดดาวไว้ให้โอเค งวดที่ เจ็ดนะเข้าสองตัวพองวดที่แปด แปดกับสองบวกกันเป็นสิบนะศูนย์หนึ่งสองออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ งวดที่เก้า เจ็ดกับสองบวกกันเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะออกหกเก้าศูนย์อันนี้ก็สองตัวนะคะ เห็นไหมคะเก้างวดเพิ่งจะมีเข้าสองตัวแค่สองงวดเพราะฉะนั้น อย่างน้อยก็ต้องน่าจะติดสักตัวนะคะ เจ็ดกับสองบวกกันเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะออกห้าเก้าสามอันนี้ห้าเก้าสามนะ ก็ มาที่เลขเก้าหลักสิบเอาตัวเดียวนะคะ งวดที่สิบเอ็ด เจ็ดกับสองนะคะบวกกันเป็นเก้าศูนย์หนึ่งออกห้าศูนย์สี่นะคะ งวดที่สิบสอง สามบวกสองเป็นห้าหกเจ็ดออกห้าศูนย์สามนี่ก็หลักร้อยนะคะที่เป็นเลขห้า งวดที่สิบสามนะคะศูนย์กับสองบวกกันนะได้สองสามสี่ออกสามสามหกอันนี้มันเป็นเบิ้ลนะแต่มันมาตัวเดียวนะคะแต่แค่มันไปเบิ้ลเฉยๆนะคะ ต่อไปงวดที่สิบสี่นะคะ เก้านะบวกสองก็เป็นสิบเอ็ด นะหนึ่งสองสามออกศูนย์สี่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นงวดที่แล้ว อาจารย์ไล่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการเราต้องไล่ตัวที่เราต้องการแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะหมดไปอ่ะ ก็มาที่ ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งตัวนี้ ก็มาแนวทางของ หลักหน่วยนะคะยังเดินอยู่นะคะท่านผู้ชมเราก็มาคำนวณต่อนะคะ งวดที่สิบห้า งวดที่สิบห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะเอาศูนย์กับสอง บวกกันก็ได้สองสามสี่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยสองสามสี่ใครชอบตัวไหนคะเลขสอง เลขสามเลขสี่ มาได้ถึงสองตัวนะ ตัวนี้เลย เลขสอง อันนี้สองเนี่ยมันจะอยู่ในเยี่ยมนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ ส่วน คู่ขวัญนะก็จะเป็นสองสามสี่ สองสามสี่ห้านะ สองสามสี่ห้าคู่ขวัญก็มีหมดเลยทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ ถ้าเกิดทางเลขในสูตรอื่นๆนะ มันก็จะเป็นแนวทางของเลขสี่นะคะแล้วหลักร้อยเราก็ทำได้ที่เลขสี่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมทางเลข สำหรับงวดนี้ที่เป็นดอกจิกนะอาจารย์เอามาจากสูตรยอดเศรษฐีเนาะมันจะได้เลขสี่นะคะท่านผู้ชมจะเดินหรือไม่เนี่ยหรือว่าจะเป็นเลขสองเลขสามถ้าหากสูตรนี้มันเข้านะคะท่านผู้ชม วิธีการก็เอาตัวที่งวดเนี้ย เดี๋ยวงวดที่มันออกเป็นเลขอะไรเราจะไม่ใช้มันจะมาต่อตรงนี้เราก็เอาเลขงวดเนี้ยก็ถือว่าย้อนไปหนึ่งงวดแล้วนะเดี๋ยวมีงวดใหม่ขึ้นมาเราไม่ได้ใช้นะ เอาห้าเจ็ดเก้าตรงนี้แหละมาเขียนด้วยดินสอไว้ตรงนี้ กรณีถ้ามันเข้านะคะและถ้ามันเข้าขึ้นมาจริงๆ เอฟ ซี กับท่านผู้ชมชอบตัวไหนคะระหว่างสอง สาม สี่นะสอง สาม สี่ก็จะรอผลอยู่นะตรงตรงนี้นะสอง สาม สี่นะ เราย้อนงวดไปเรียบร้อยแล้วนะถ้ามันเข้าแล้วค่อยมาทำงวดนี้งวดนี้เราก็จะใช้หลักร้อยที่เป็นเลขห้าเอามาบวกกับสองก็ทำต่อไปงวดที่มันออกของร้อยครั้งที่สองเราก็ยังไม่ใช้เอาไปไว้ใช้งวดหน้านะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการย้อนงวดอย่างนี้นะคะอาจารย์พยายามสอนสูตรให้มันหลากหลายนะจะได้เก่งๆนะคะท่านผู้ชมนี่แหละวิธีการทำย้อนงวดคือแบบนี้ สูตรนี้จะคนละสูตรกับย้อนงวดในข้อมูลบนระยะยาวนะคะข้อมูลบนระยะยาวแบบสามตัวนะก็มีอีกนะเป็นการย้อนงวดเหมือนกันแต่ย้อนด้วยตัวเลขอื่นนะคะ แต่ตัวนี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชมสอง สาม สี่นี่ก็น่าจะเดินเนาะ สังเกตเนาะมันก็ ถ้าเราเช็คนะคะไม่เอา ไม่เอาสามตัวเนี้ยเออไม่เอาไม่เอาตัวข้างหลังนะ ถ้าเราเช็คคู่นี้ตรงนี้จะหลุดไปใช่ไหมแต่ถ้าเราเช็คคู่หน้าสองกับสามนี่ก็จะก็สวยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมถ้าเราดูนะมันจะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะคุยกันนิดหนึ่งสำหรับสูตรนี้นะลดไปก่อนนะคะ ดู ดูตัวเลขเราดูทางเลขนะคะท่านผู้ชม อ่า นี่ค่ะ ถ้าเราเอาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย หกศูนย์สามนี่นะ เดี๋ยวอาจารย์ทำ ดอกจันไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อเผื่อมีตัวสูตรสูตรเด่นๆจะได้มาตีตรงนี้ไว้ไม่ได้ไม่ได้เกะกะนะคะตรงนี้ ตั้งแต่หกศูนย์สามมาเลยนะถ้าเราเช็คสองตัวข้างหน้าเนี่ย มันจะมาสองตัวหน้านี้หก มาหกใช่ไหมแล้วมาหนึ่ง มาหกนะแล้วก็มาที่หนึ่งตัวนี้ใช่ไหมแล้วมา ที่ทั้งทั้งเก้าทั้งศูนย์ตัวนี้นะแล้วก็มาที่เก้าตัวนี้ที่ศูนย์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วมาตัวนี้ มันจะน่าจะอยู่ที่สองตัวตรงนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมสองตัวนี้ เนี่ย สองตัวนี้ก็จะไม่หลุดเลยนะคะถ้าชอบสีมันอาจจะเป็นมันอาจจะมาสองตัวนี้ด้วยหรือว่าตัวนี้นะคะท่านผู้ชมลองเล็งดูนะถ้าเราไม่เอา สองตัวนี้ที่หลุดไปหรือว่าถ้าสองตัวนี้ไม่เดินนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งเป็น ถามว่าเป็นตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวนานนะตัวที่นานแล้วไม่มาแบบนี้ตั้งแต่ตรงนี้เลยแถวนี้เนี่ยไม่ไม่มาอีกเลยนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก เอ่อหนึ่งหนึ่งหกนี่นะคะ เนี่ยมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไม่มาเลยเขาเรียกตัวนานแบบนี้นะคะ จะมาสี่สามหรือว่าสี่สองมาถึงสองตัวหรือว่าจะ ไม่มามาสองกับสามหรือว่าสองกับสามจะหลุดแบบตรงนี้นะคะเนี่ยที่มันไม่มาสองตัวนี้ แปดเก้าและหนึ่งสองไม่มามาตัวข้างหลังเนี่ย นี่ค่ะก็เป็นจุดให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูนะว่า ชอบแบบตัวไหนนะคะชอบตัวไหนสองสามสี่นะ อาจารย์คิดว่าน่าจะติดนะหนึ่งหนึ่งตัวนะอย่างน้อยนะคะ ลองไปเช็คดูเนาะแล้วเราทำนะคะท่านผู้ชม สูตรที่เราทำมาได้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ มันจะ อย่างหลักร้อยเราได้เลขสี่เนาะ ในคู่ขวัญมันจะมีร้อยนะแต่ว่าคู่ขวัญเนี่ยมันจะมาที่สิบหน่วยซะเป็นส่วนใหญ่มันก็จะไม่ติด เลขหกนะคะในแนวทางของหลักสิบมันก็จะไม่มีในทั้งเยี่ยมนะคะทั้งคู่ขวัญนะแล้วก็หลักหน่วยที่เป็นเลขแปดก็จะไม่มีทั้งเยี่ยมทั้งคู่ขวัญนะคะท่านผู้ชมนี่แหละมันเป็นปัญหา ตัวเลขนะคะมันไม่สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นอยู่ที่ท่านผู้ชมเลยนะคะว่าจะเลือกตัวไหนแต่ถ้าสอง สาม สี่ในสามตัวเนี้ยมันจะอยู่ในคู่ขวัญนะคะเพราะว่าคู่ขวัญเนี่ยมัน อาจารย์เขียนให้นะคู่ขวัญ คู่ขวัญนะคะงวดที่แล้วติดมาถึงสองตัวเลยนะคะแล้วก็ราชาโชคติดถึงสามตัวส่วนเยี่ยมมาติดมาหนึ่งตัวแล้วหนีไปที่หลักร้อยนะคะ คู่ขวัญสำหรับงวดนี้ก็มีตัวเลขนะคะ เออเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะสอง สาม สี่แล้วก็ห้านี่ค่ะท่านผู้ชม สอง สาม สี่แล้วห้าอันนี้มีสอง สาม สี่อยู่ในคู่ขวัญเลยทั้งทั้งสามตัวเลยแล้วก็ส่วนห้านะคะก็จะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งหนึ่งตัวนี่แหละ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณานะคะบางท่านก็เก่งเนาะแบบว่า ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บชอบตัวนั้นตัวนี้เลยนะคะนี่ อยู่ในนี้เลยสามตัวนะในคู่ขวัญนี่ค่ะ ตามนี้แล้วแล้วตัวเลขที่เราทำมาได้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อย่างเงี้ยสี่ห้าแปดนะคะสี่ห้าแปด สี่หลักร้อยเนาะ ห้าหลักสิบใช่ไหม สี่ห้าแปดที่เราชอบชอบอยู่นะห้าหลักสิบอ่าได้อยู่แต่ว่าตามจริงแล้วคู่ขวัญมันไม่ค่อยชอบมาข้างหลังนะส่วนใหญ่มันจะมาสองสามสี่มาทางข้างหน้านี้แล้วติดอยู่ที่สิบหน่วยนี่ค่ะข้อประการที่หนึ่ง ตัวที่สองนะคะ หลักร้อยในชุดมาตรฐานเราได้สี่หลักสิบได้หกและหลักหน่วยก็ได้แปดนะคะแล้วก็ได้สี่หกแปดนะคะท่านผู้ชมสี่หกแปดเนี่ยหลักร้อยของคู่ขวัญนะ มันจะชอบอยู่ที่สิบหน่วยใช่ไหมอันเนี้ยมันก็ไม่มีเลยนะคะสี่หกแปดนะเห็นไหม ต่อไป ถ้าเป็นสี่ศูนย์สี่นะคะท่านผู้ชมสี่ศูนย์สี่ นี่ค่ะก็จะมีเลขสี่อยู่ทั้งร้อยทั้งสิบเป็นหวยหามนะคะท่านผู้ชมอ่ะตัวนี้ หรือว่าสี่ศูนย์แปดนะถ้าเป็นสี่ ก็หลักร้อยอยู่ที่สี่ศูนย์แปดก็ไม่มีอยู่ในสิบหน่วยเนี่ยแล้วถ้ามันไปจับกับ ส่วนใหญ่เราจะชอบใช้คู่ขวัญนะคะจับกับสูตรเยี่ยมเนาะ สูตรเยี่ยม เยี่ยมมันก็จะได้ที่ เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนะคะ มันจะอย่างเนี้ยอย่างสี่ห้าแปดเนี่ยก็จะไม่ติดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่หกแปดก็จะไม่ติดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่ศูนย์สี่อย่างน้อยอาจติดสี่กับศูนย์อ่ะได้ได้อยู่นะอันนี้นะ หรือว่า สี่ศูนย์แปดอ่ะอันนี้ก็ ไม่ติดเหมือนกันนะไม่ติดเหมือนกัน คือเลขสี่มันจะไปอยู่หลักร้อยเนี่ยมันมันน่าจะดีไม่ดีอาจจะออกเบิ้ลตัวนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมสี่ศูนย์สี่ ลองเช็คดูเนาะ เลขอ่ะ บางครั้งคนท่านผู้ชมและ เอฟ ซี บางท่านก็ชอบที่เออแนวทางของ พวกเด่นระยะยาวสูตรอมตะเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่มันจะเดินอยู่ในแนวพวกสูตรเหล่านี้นะ เนี่ย แล้วก็ไม่อยากให้ทิ้งอ่ะไอ้สูตรเลขที่เราทำได้แค่ตัวเดียวอย่างสี่หกแปดนี้หรือจะสี่ห้าแปดนะ เนี่ยสองตัวนี้มันได้ชุดเดียวเลยแต่มันไม่สัมพันธ์กับไอ้สองสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มันจะมีบางสูตรนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะมามาหนึ่งมาหนึ่งตัวอันนี้สองสามสี่ใช่ไหม ท่านผู้ชมอาจจะใช้ สองสามสี่ ใช้เด่นใช่ไหม เด่น สองสามสี่เนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็จับกับ เก้าศูนย์หนึ่งถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีสองสามสี่ชุดนี้แล้วจะมีเก้าศูนย์หนึ่งชุดนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมนี่ นี่แบบนี้เลยแล้วเลขมันไม่ชนกัน มันน่าจะมา เขาเรียกอะไรคะมันน่าจะมาสูตรละตัวนะ ถ้าแบบนี้ เรายังไม่ต้องปักหลักมันก็จะได้ทั้งหมดเก้าชุด เก้าชุดนะคะท่านผู้ชม สองสามสี่ กับ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจารย์จะลองวางสูตรนี้ให้ดูเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะท่านผู้ชม เป็นวันที่สิบสองสิงหาเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็เรียกว่าวันแม่แห่งชาติเลยนะคะท่านผู้ชมเราก็พักผ่อนบ้างเนาะ พักผ่อนบ้างลองดูแนวทางของตัวเลขแต่ละตัว สูตรไหนถ้าไม่เข้าตากรรมการนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องจัดนะดูเอาไว้เป็น เป็นบรรทัดฐานเฉยๆนะคะ ดูเอาไว้เป็นบรรทัดฐานนะอาจารย์คิดว่าสูตรนี้นะมันน่าจะมาคู่กับสูตรนี้ แล้วก็หาอีกหนึ่งตัว ที่เป็นเลขวิ่งนะที่ไม่ชนอย่างนี้มีไม่มีเลขห้าตัวเดียวนะเอาเลขห้ามาใส่ก็ได้มันจะได้ทั้งหมดเก้าชุดเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปคำนวณสูตรนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลองลองจับเก้าชุดดูนะคะ อาจจะเข้าตากรรมการเนาะอาจจะเข้าวิธีวิธี ที่เราเคยเรียนมานะ ทั้งหมดค่ะ มันจะติดตรงนี้เก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็สองสามสี่ก็ติดด้านหน้านี่ เพราะสูตรทุกสูตรมันสามารถมาได้หนึ่งถึงสองตัวหรือว่าสามตัวได้ซ้ำไป ถ้าอันนี้สอง สาม สี่มันก็อยู่ตรงนี้ แล้วเลขห้าก็จะโยงมาอีกหนึ่งตัวนะคะ อาจจะคู่ขวัญอาจจะเข้าถึงสองตัว เพราะงวดที่แล้วคู่ขวัญก็เข้า เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะ คู่ขวัญก็เข้าสองตัวเหมือนกันนะชุดนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองวางให้แล้วก็จับเก้าตัวให้ อ่า ตามนี้เนาะ หวังว่าทุกท่านคงจะรอชมนะคะ คลิปต่อไปของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ